บางจากมีแนวคิดอยากที่จะไปทางชุมชนและอยากที่จะให้ชุมชนนั้นมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของแล้วในที่สุดแล้วจะสัมพันธ์กันอย่างที่พูดเมื่อสักครู่ปตท.สผ.กับธนาคารแหลมทองที่เป็นประสบการณ์ บอกว่าก็ไม่เลวที่ให้คนไทยแต่ว่ามันไม่มี <laughs> มันจะต้องวิ่งออกไปข้างนอกเนี่ยคุณอมเรศจะอธิบายผมอย่างไรว่ามันต้องเป็นอย่างไรถึงจะถูกต้อง
ผม ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะเอามองเห็นถ้าเผื่อเราอาจจะต้องย้อนไปดูอดีตนิดหน่อยนะฮะ อย่างดูเมืองจีนเนี่ยเมืองจีนถ้าจะ modernize หรือทำให้ทันสมัยเนี่ยมันเป็นปัญหามหาศาลนะฮะเพราะมันใหญ่มากเหลือเกินนะฮะแล้วคนมากเหลือเกิน ในอดีตเนี่ยสิ่งที่เขา สังเคราะห์ก็คือว่า ถ้าข้างในเนี่ยไม่ให้ฝรั่งยุ่ง ข้างนอกเนี่ยเขารู้ว่าปัญญาที่เขาจะมาสร้างอะไรเมืองท่งเมืองท่ามือการค้าขายระบบการค้าขายให้เท่าฝรั่งภายในระยะเวลา10 ปี 20 ปีเขาทำไม่ได้เขาก็ปล่อยให้ฮ่องกงเกิด เขาปล่อยให้เซี่ยงไฮ้เกิด ซึ่งฝรั่ง dominate ทั้งนั้น นะฮะทั้งฮ่องกงทั้งเซี่ยงไฮ้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเมืองฝรั่งในสมัยหนึ่งนะฮะ และเมื่อฝรั่งสร้างขึ้นมา50 ปี 80 ปี 100 ปี มันก็ถึงเวลาที่เขาจะยึดคืนได้ มันก็กลายเป็นของเขา แต่ว่าถ้าเผื่อเขาบอกใช้เวลา100 ปีที่จะสร้างเซี่ยงไฮ้ฮ่องกงขึ้นมาด้วยพลังอำนาจของจีนเองผมเชื่อว่าทำไม่ได้
ของบางอย่างที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์และเป็นไทยของเราเนี่ยมันสงวนไว้ก็สงวนเถอะ ของบางอย่างนี้ก็อย่าเป็นรังเกียจเลยว่าจะต้องเป็นไทยทั้งหมดแล้วก็กลายเป็นนายทุนไทยจะต้องดีอย่าเป็นห่วงมากถ้าต่างชาติจำเป็นที่จะต้องให้เขามาช่วยลงทุนให้เขามาเป็นเจ้าของกิจการเสียก่อนว่าไป
อย่าไปหวง
ในอนาคตเรามีหนทางในการแก้ไขได้เพราะว่าคล้ายๆกับฮ่องกงคล้ายๆกับเซี่ยงไฮ้อย่างที่คุณอมเรศพูดผมพอเห็นภาพตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงอยาก
ครับ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ควรจะมอง อะไรแบบเป็นสองขั้วเท่านั้นที่จริงแล้วมันไม่มีฮะตรงกลางเนี่ยมันเยอะฮะแต่เขาไม่ได้มีโอกาสพูดหรือไม่ได้ข้อมูลซะมากกว่า คือถ้ากลับไปว่าที่เรากำลังจะทำเนี่ยเราทำเพื่ออะไรหรือทำเพื่อใครเนี่ยเราก็จะเลือกวิธีการนะครับต่างชาติมีทั้งดีและไม่ดีนะเราก็เลือกสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการที่ว่าจะทำระบบสังคมเศรษฐกิจเราเนี่ยให้ปลอดภัย จากนักค้าเงินต้องแข่งขันกับเขาได้ถ้าเราเกี่ยวเนี่ยนะครับต้องแข่งขันได้ในกรณีนี้ยกตัวอย่างธนาคารเนี่ยมันเป็นเรื่องต้องแข่งขันกับต่างชาติได้เพราะมันทำการค้าระหว่างประเทศ เราจะไปทำล้าสมัยไม่รับรู้มันก็ทำไม่ได้เขาก็ไม่เชื่อถือธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นอย่างธนาคารเนี่ยต่างชาติ มาถือหุ้นเนี่ยผมไม่เห็นผิดปกติเลย น่าจะส่งเสริมด้วยซ้ำไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะเราต้องแข่งขันกับเขาเราต้องมีความสามารถเราก็ดูระดับที่มาถือว่ายังเป็นประโยชน์ต่อเรา นะครับอย่างนี้เป็นต้น
แต่เดิมธนาคารเนี่ยเขาแย่งจะตายในประเทศไทยคนไทยอยากจะเปิดก็กีดกันกันแล้วก็อ้างว่าธนาคารคือสถาบันการเงินหัวใจสำคัญต่างชาติยิ่งไม่ได้ใหญ่เพราะฉะนั้นก็จะมีตระกูลอยู่ไม่กี่ตระกูลนะครับที่เป็นเจ้าของเราก็รู้ๆกันอยู่และในที่สุดก็ค่อยๆซวนเซ
ไอ้ดอกเบี้ยเงินฝากกับเงินกู้มันถึงห่างกันมาก <laughs> 4-5% ต่างประเทศมัน 1% กว่าๆมันกันเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ในชาติอ่อนแอด้วยซ้ำไปถ้าเราไม่สามารถไปสู่ไอ้ระบบที่มีความสามารถมากกว่านั้นหรือ
ครับ ครับ คุณสุพลไม่
ผม
มีคุณค่า
คิดว่าเขาจะเถียงครับ
ตรงนี้ผมขอคิดด้วยคนนิดหนึ่งฮะเรื่องของธนาคารก็ดีเรื่องของอุตสาหกรรมบางอย่างก็ดีนะฮะที่มันเกิดปัญหาต่างๆในขณะนี้มันแสดงให้เห็นว่าเมื่อเปิด เสรีแล้วเนี่ยระบบบางระบบของเราเนี่ยสู้ ต่างประเทศไม่ได้ และสิ่งที่เราทำมันมีทางเลือกอยู่สองทางคือหนึ่งปิดมันใหม่
ปิดเลย
นะฮะปิดมันใหม่ไม่ให้ต่างชาติเข้ามายุ่งนะฮะหรือเปิดแต่ว่าต้องเสริมฐานต้องสร้างปรับโครงสร้างต้องทำให้สู้เขาได้
ครับ
มันมีทางเลือกอยู่สองทางเท่านั้นไปมันไปทางอื่นไม่ได้แล้ว
แล้วที่ปิดอยู่เก่าแล้วมันสู้ไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราอุ้มคือเราให้ผูกขาดเราให้สัมปทานซะจน
ถูกต้อง คือการขาดการแข่งขัน
ขาดการแข่งขัน
อะไรก็ตามที่ขาดการแข่งขันมันจะอ่อนแอแม้แต่ในเรื่องของแพทย์ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องต่างๆมันก็ต้องมีการแข่งขันมันถึงจะมีความก้าวหน้า
ครับ
ผมนึกว่าเราต้องมีการศึกษาหรือเรียนรู้เนี่ยนะไม่ใช่เฉพาะในมหาวิทยาลัยเราต้องเรียนรู้เพื่อแข่งขันกับเขาได้ ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อจะเรียนแบบมาเอารัดเอาเปรียบคนในประเทศ <laughs> นั้น มันอาจจะเป็นตัวแทนของสิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะว่าไปเรียนแบบเพื่อที่จะมาบอกว่าฉันเนี่ยคล้ายต่างชาติเพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์เอาเปรียบแต่ก็ไม่ยอมแข่งกับต่างชาติอย่างนี้ไม่ได้ นั้นเราควรจะเรียนรู้เพื่อแข่งขัน กับต่างชาติ ในประเด็นที่สองเนี่ยเราต้องพาชนบทให้ปลอดภัยจากถูกเอารัดเอาเปรียบและพึ่งตัวเองได้
ครับ
อันนี้เนี่ยมันจะสร้างความแข็งแรง ทางด้านการเงินให้ประเทศด้วยเพราะเขาเห็นว่าสังคมเนี่ยมันพึ่งตัวเองสังคมมันมีความสามารถสังคมมันสามารถที่จะเป็นผู้บริโภคได้ด้วยนะฮะเราต้องมองประเด็นนี้เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่สามารถไปช่วยสังคมชนบทได้ก็พูดตรงเลยอย่างบางจากมันเป็นเครื่องมือของอันที่สอง ที่จะทำให้พึ่งตัวเองได้ อันนี้เนี่ยมันไม่ได้ต้องการต่างชาติ นะฮะมีรายย่อยเข้ามาซื้อหุ้นมาอะไรไม่ผิดฮะแต่อย่าให้เขามาฮุบเอาไปเท่านั้นเองนะครับก็เข้ามาแต่มันจะต้องคงการเป็นกลไกให้ชนบทสำหรับพึ่งตัวเองเพราะมันจะช่วยสร้างกลับไปสู่ความแข็งแรงของประเทศอย่างนี้นี่เราก็ต้องการต่างประเทศน้อยหน่อยไม่จำเป็นต้องมากนะครับ
ครับ แล้วคุณสุพลคิดยังไงว่าถ้าเกิดรัฐวิสาหกิจอย่างอื่นแห่งอื่น จะใช้โมเดลเดียวกับบางจากบ้าง
แต่ละเรื่องฮะไม่เหมือนกันอย่างโทรศัพท์เนี่ยเราก็ต้องการเทคโนโลยีต้องการ ขยายกิจการหรือรัฐวิสาหกิจที่เป็นหนี้มากๆก็ต้องเปลี่ยนหนี้เป็นทุนเพราะมันไปต่อไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องการต่างชาติ
ครับ
แต่เราไม่ควรที่จะไปขายอันที่พึ่งตัวเองได้อันที่ดีเพื่อมาช่วยพยุงอันไม่ดี เพื่อฟื้นฟูฟองสบู่ให้อยู่แต่ไปทำร้ายอะไรที่มันดีอยู่แล้วพังลงไปเยอะแยะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องแยกเป็นเรื่องๆว่าความเหมาะสมแต่ละเรื่องเป็นอย่างไร
ตอนนี้มีประเด็นที่น่าสนใจ หนึ่งเรื่องของการเป็นเจ้าของทุน สองเป็นเรื่องที่คุณอมเรศหยิบขึ้นมาเรื่องของการแข่งขัน นี่เราพอดีมาพูดเรื่องรัฐวิสาหกิจมันก็จะมีเรื่องทั้งสองเรื่องนี้ผสมกันถูกไหมครับความเป็นเจ้าของทุนเจ้าของหุ้นกับเรื่องของการแข่งขันปัจจุบันนี้เท่าที่ผมสำรวจตรวจสอบรัฐวิสาหกิจเราเนี่ย บางจากก็ดีปตท.สผ.ก็ดีค่อนข้างที่จะอยู่ในเป็นตลาดเป็นบริษัทมหาชนแล้วก็มีการแข่งขันพอสมควรไม่ใช่หมายความว่าผูกขาดอยู่บางจากเองก็อยู่เป็นกฎหมายก็อยู่ในเป็นบริษัทจำกัดถูกไหมครับไม่ได้เป็นกฎหมายรัฐวิสาหกิจอันนี้ก็เป็นรัฐวิสาหกิจประเภทที่รูปแบบได้แปลงไปแล้วเรียบร้อยจากการผูกขาดอย่างที่คุณอมเรศเป็นห่วงเพราะฉะนั้นเป็นปัญหาอยู่แต่เฉพาะผู้ถือหุ้นเท่านั้นเองแต่จะมีรัฐวิสาหกิจอีกบางประเภทในขณะนี้ที่
แข่งขัน
ติด2ตัวเลยก็คือเรื่องของการผูกขาดยังมีอยู่กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของใครจะเป็นเจ้าของหุ้นเจ้าของทุนมันจะมี2ตัวเนี่ยตกลงต้องแยกกันหรือเปล่าและควรจะคิดอย่างไรประเทศไทยเพราะพอดีมีหลายท่านที่เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
คือประเด็นใหญ่ๆเนี่ย
ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งนะฮะซึ่ง
ครับ
คุณโสพลก็เคยทำงานร่วมกับผมตอนที่อยู่ที่การบินไทยนะฮะเราก็เคยศึกษาว่าความสามารถในการแข่งขันของเราเปรียบเทียบกับคนอื่นเป็นยังไงนะฮะคนที่เขาเก่งที่สุดในโลกคือใครทำไมเขาถึงเก่งนะฮะมันก็มองเห็นชัดเจนว่า อย่าง British Airways นะฮะ สายการบินอังกฤษเนี่ยกำไรไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็บริการดีมากทำงาน บริหารเก่งมาก สมัยก่อนเขาก็เป็นรัฐวิสาหกิจ แล้วก็แปรสภาพออกมาแล้วก็กลายเป็นบริษัทธรรมดาแล้วก็ต้องต่อสู้ต้องแข่งขันกับคนอื่นเขาก็โตขึ้นโตเอาโตเอาในขณะเดียวกันข้ามช่องแคบไปที่ Air France นะยังเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่ขาดทุนมาตลอดเวลา เดี๋ยวนี้ก็ยังขาดทุนอยู่แล้วก็ยังมองไม่เห็นว่าจะแก้ยังไงนะฮะข้ามไปอีกอันอาลิตาเลียก็ยังเป็นของรัฐวิสาหกิจอยู่ก็ขาดทุนเช่นกันนะฮะอันนี้มันก็มองเห็นภาพค่อนข้างจะชัดว่าอะไรก็ตามที่มีการแข่งขันเนี่ย เราเปิดให้แข่งขันเนี่ยมันจะทำให้องค์กรนั้นแข็งแรงขึ้น
มันกระชุ่มกระชวยมันต้องสู้
นะฮะ มันต้องสู้มันต้องสู้นะฮะ อันนี้ก็ เรื่องไม่ใช่เรื่องรัฐวิสาหกิจอย่างไอ้นี่มันเรื่องของ การทำงานของทั้งสังคมเลย ผมก็เคยถามพรรคพวกบอกว่าเนี่ย เราอยู่โดยไม่มี export ได้ไหม ทั้งระบบเศรษฐกิจนะเราก็คงต้องยอมรับว่าในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยเราอยู่โดยไม่ export ไม่ import คงไม่ได้ เมื่อถ้าเผื่อเราบอกว่าเราจะต้องอยู่เราจะเจริญได้เนี่ยด้วย export เนี่ย ผมก็ถามบอกว่า เวลาเนี่ยมีคนไทยที่รู้จักวิธีการทำการตลาดในตลาดที่สำคัญที่สุดของเราเนี่ยมีกี่คน มองดูแล้วเนี่ย ส่ายหน้า
ผมคิดว่าสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดเรื่องแนวคิดสุดโต่งนี่ก็คือว่าทำอย่างไรที่ไอ้คนกลางๆอย่างที่คุณโสภณว่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ผมคิดว่าสิ่งที่เห็นตรงกันก็คือว่าเราต้องเลือกอาจารย์ ว่าประเภทธุรกิจแบบไหนนะครับที่จะให้ต่างชาติเข้ามาช่วย และอาจจะต้องเข้ามาช่วยเร็วด้วยนะอย่างธนาคารเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทุนอย่างเดียวมันเรื่องระบบมันเรื่องการบริหารงาน มันเรื่องเครือข่ายงาน ต้นทุนมันจะได้ต่ำลงมันจะได้แข่งขันกับทั้งในประเทศและต่างประเทศเขาได้